เตา
โอ้สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ครับ
เตากับเตาฟืน
เตาบ้านๆครับพี่น้องเตาโบราณเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณที่ยังกินเนาะมื้อนี้ติดตามเลยครับมื้อนี้ครับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับ
เอารถแซ่บจริงๆแรงมากแรงเลย เดี๋ยวของเขามา จริงๆมันหลายตอนเห็ดใหม่ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องปองไป
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบกับ บ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ได้อันนี้พี่น้องมื้อนี้โอ้ย
ไส้หมูครับ
นี่ครับพี่น้อง
ของแท้
กระสือแถม <laughs> ไส้ตันครับไส้ตัน ครับนี่ครับน้ำซุปเพิ่น
น้ำซุปแซ่บๆตำบักหุ่ง
สูตรเด็ดตำหุงครับโอ้ยผัก
เบิดสองสวน
เบิดสวนครับมีไงว่าเบิดสวนละบันดูเลย
เบิดเบิดอีหลี
เบิดอี <laughs> นะครับพี่น้องมาทางไกลทางไกลครับ แซ่บก็บ่าวเดชครับ โอ้มันนี่หอมแมงพี่น้องเลย โอ้ยฝีมือตำหุงบามัน เปื่อยๆเลยพี่น้องนี่นี่เอ้ย ที่เด็ดเลย
เอายองยอง
แต่ในก็บ่าวเดชก็ฝากติดตามก็ไลค์ก็แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเดชกับบ่าวหมานเนาะ
เป็นยังไงไส้ตัน ตันอีหลีบ่
เอ้ยพี่น้อง
ก็นะ
พี่น้อง
อืม
เอ้ย
นี่เดี๋ยวนี่
ไปนะ เออ
อืม
พี่น้องเลย อืม
อืม คือกันต้ม
อืม
อืม แบบนี้มาจากยี่สิบโลเลย
<laughs>
อืม
อืม
อืมเขานะเขานะ
อืม
อย่าเห็นเบิดกล่องเลยมัน <laughs> ว่าสามสี่สามร้อย โอ้โหจะคำเนี่ย
อืม น้ำต้มมันแซ่บครับ พี่น้องใส่มัน สีเอาอะไรครับพี่เอ้ย ยอดเลย โอ้แต่หมูฝีมือคือเก่ารสชาติแซ่บ
ซุปของแท้ครับ
อืม
หวานน้ำต้มกระดูก อีกกี่บาทนะ อืม
ครับ
อะไรอย่าบอกใคร
นี่น้อง
อยากกินผัวดิ
โอ้ยดีครับ ส่วนครับถ้าเบาเดียวซะ
มันจะมอมเบิดเว้ย
ทีนี้เพิ่นกินในอันนี้เนาะทีนี้เพิ่นกินกับแจ่วเนาะ
อืมแม่น ฮะเฮ็ดยาบ่เป็น
อืม
ถ้าได้เฮ็ดบ่ฮู้กัน
อยากลองมึง กินครับอันนี้พี่น้อง กินครับตำบักหุ่ง มาเด็ดมักตำบักหุ่ง อืม
ว้าย
เออ
ลองมึงน้ำซุปเลยบ่
แซ่บดี
อืม
ลองดูเดี๋ยวแซ่บ
ไก่ครับพี่น้องไก่ไก่ไก่ นั่นสิเด้อ
จำน้ำ
ไต่น้ำอยู่จังหน่อย
อืม อืม
เออ
ครับ อร่อย
เปิดร้านร้านอาหารได้บ่
เปิดได้อยู่
แต่บ่คนคนกินมันมา
เปิดให้เขาแล้วเป็นลูกเป็นลูกจ้างเขา เปิดร้านปิดร้านให้เขา
อืมอืมอืม เข้าใจ เข้าใจแล้ว อืม มันน่าเสือบัดเจ้าของสิฝีมือขนาดนี้
อืมพอดีเลย พอดีเลยต้มกึดกึดพอดีเลย จับดีขนาดเลย
อืม ไปลักมันจะใส่ก่อน <laughs> ใส่หมูอีกไหม เอาพี่น้องโอ้เฮียเฮียเฮีย อ๋อ อืม
อมนี่บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง หลังจากฝนตกนะ
อืม เบิ่งท้องฟ้าดิเหรอข้างหลัง
ฟังเสียงเขียดห้องพี่น้องเนี่ยมีเขาไม่นำโอ้บรรยากาศบ้านเนาะ ยอด
เอฟซีอยู่ตั้งไกลน้ำใจหน่อยไปจาก
<laughs> กินนอนบ้านบ่
มาแม่ม สร้างเฮา <laughs> สร้างเฮากินอ่างนะ
โอ้อยู่บนตำบักหุงแซ่บดีเว้ย อืม แซ่บเลย
โอ้ย ลองคอ โอ้น้ำซุปขย้อนนั่งกินเพิ่นว่ากินน้ำซุปเนาะ แม่นบ่ต้มน้ำซุปให้มันได้
นั่น
นี่เขาต้มได้เลยมา
เผ็ดหักแสบเนาะ เผ็ดหักแสบอ่ะ
โอ้แล้วสูตรหลังเหรอ สูตรหลัง หอมเลย
อืม โอ้พี่น้องเลย ลองมาเลยครับเด้อ ไส้ตันครับอันตำบักหุง แซ่บไปเลย
อืมผักเบิดสวน
อืม อืม นี่ก็เอะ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  อืมฟังเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
เอะเอะเอะอันเนาะ
<laughs> ยางเขาที่นี่
บ่
กินอ่างน้ำมัน <laughs> แอบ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 เข้ามาเลยเว้ย
บ่
เสียจะหน้าไหม โอ้ ก็ยุบบริบริบริต้มถือบักขามหวานคือหรอบเลยเนาะ
อืม
ฮะฮะ ว่าไม่กินข้าวหลดซอง <laughs> ว่าไม่ขามสมไป <laughs> ขายมากกลายเป็นบักขามหวาน ผักปัญญัง ต้มสมใส่บักขามหวาน
สมหวานบ่
<laughs> เคยแต่กินข้าวหลอดซองอัน สิงคโปร์นะรอบนั้นกินข้าวหลอดซองหมูเว้ย
อืม โอ้แซ่บมากเลย ตำบักหุ่งนี่
คุยคุยคุย
อืม แซ่บแซ่บ
สนใจที่พอจะซื้อให้กิน ข้าวซองหมู
น้องมึงพี่น้องโอ้แซ่บแม่ง เผ็ดอยู่หักแซ่บ อืม อืม
มันก็คุยยากแต่ว่าจะเอาคำคมข้าคำ
อืม
อืม
อืมสุดยอด
อืม อร่อยบ่มีหมองติ
มาก
ติแต่ว่ามันสิเบิดไว้
โอ้มาครับ เอฟ ซี บาเดียเด้อโอ้แซ่บแห้งเด้อ สุดยอดดี อืม แบ่งครึ่ง
อาสันบอก
อืม
จัดไป ไม่ต้องใช้มีดเลยบ่ะ
บาย
อืมมันต้มเปื่อยดีเนาะ
ครับครับ
นี่ต้มข้าวเดียวมั้ง
โอ้สุดยอดเลยตำบักหุ่ง ที่เด็ดอีหลี อืม
อืม
มาแล้ว
ที่มันก่อกวน
นั่น สุดยอดดีพี่น้อง เรื่องเลย อืม
อย่าบ่ไป เหี่ยวออก
ครับ นักมันนักคำเขา อืม
สุดยอดปะ
ครับ มันเบิด
เอาเบิ้งเอาเอาเอาอ้ำ
เฮ้ย ทำหมูจนเบิดเลย ตาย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 
น้ำเบิดกวดคือกัน
อืม
ใครอยู่บนนี้เนาะเขาบ่เบิดกอง ยังไง
ครับ เอาบ้าง
มืออื่นเสียจังไงมืออื่นเฮา
อืม
คือคือคือบ่ออกเลยนะพี่น้องอันแม่นแม่นคอมเมนต์มาเลยเด้อครับ เสียจังไง
ครับ เพียงไปเลย เพชรอี
นี่แหละมันจังแม่น
อยากครับ
ภาษาก็บ่แซ่บ บ่เผ็ดมันคือสิแซ่บ เอาเอาเอาเถอะหาคันหวานเผ็ดบ่ยาก
นะ
สิจูบใส่จานให้นะ คือสมัยโบราณแต่กี้นี่แต่น้อยจูบคนละขวนใส่ถ้วยไว้
อ่ะพอดีอิ่มเนาะประมาณเนาะ
ครับ
ครับ พี่น้อง แล้วก็ บ่าวเดชขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับเนาะ
ครับโดยดีเสมอมาผมสุภูทุกคน
ที่ทุกคนนะครับ ครับ แม่นครับ
เป็นกำลังใจให้
มันต้องเพียดพี่น้องเลย มันเพียดแห้งเลยเราบ่เพียด
<laughs> บอกว่าถึงแล้ว
แต่แรกอะคลิปนี้ครับ
เออฝากซะ
ไส้หมู ส้มตำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไอช่องบ่าวเดชพากินเที่ยวครับ
ตามครับทั้งเพจและก็ YouTube เนาะ
YouTube ครับ
ครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไปทำอีกก่อนครับไปหากินเกลือก่อนมาไว้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไปไปไปแค่นี้